ถ่ายรูปไปเลย แล้วก็ไปให้แม่หา อันนี้ห้าสิบห้าสิบนะ
ค่ะ
บอกไว้ก่อนว่าเจอไม่เจอนี่ห้าสิบห้าสิบเพราะเพราะว่าคำถามแรกมันค่อนข้างชัดเจนมาก แต่อันนี้มันเป็นมรณะอริกรรมะ ก็มีโอกาสห้าสิบห้าสิบเพราะอริมันก็ห้าสิบห้าสิบนะคะ อ่ะ ทางบ้านมีคำถามกันไหม เราต้องช่วยกันถามนะ วันนี้เป็นวันที่เราเป็นวันนี้เป็นวันที่เราพยากรณ์ทั้งสองชั่วโมง
ถ้าไม่มีใครถามเดี๋ยวหนูถาม
เออเอออ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอคนอื่นก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าถามไม่ออก
เอมีคำถามเปล่า
ยังไม่เตรียมมาครับ
นะ อ่ะ ไม่เป็นไร ถ้า เนี่ยรู้แล้วใช่ไหมคะว่า วิธีการหาของหายอ่ะ มีคนทำกุญแจบ้าน กุญแจบ้านแมสรู้สึกจะมีในเคสอยู่แล้วอาจารย์เขียนในเคสตัวอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจใน YouTube เขาโทรมาถาม หายไปเจ็ดวันละกุญแจรถที่เป็นรีโมทนะคะ
ค่ะ
พี่หมิวเลยเนี่ยเหมือนเหมือนคล้ายๆดวงยามจะเป็นครั้งเนี้ยเราบอกว่าให้ไปหาตรงเนี้ยมีวางอะไร
อืม
ลกลก
อืม
บอกวางถังขยะจานแล้วแล้วบอก
สงสัย
พี่ไปหาถังขยะ เจอ
โอ้ย
หายหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
แล้วพี่หมิวบอกว่าไม่เกินหกไม่เกินหกวันเจอ เจอวันที่หกเพราะว่าเขาเขามันหายมาห้าวันสี่สี่วันแล้วที่เขาหาไม่เจอ แล้วก็ไปติดตาม YouTube แล้วเขาโทรมา แล้วเขาเขามีบ้านสองหลัง แล้วบอกว่าอยู่ในบ้านแต่ไม่รู้ว่าหลังไหนเขาเขาถามเราว่าหลังไหนบอกต้องไปดูตรงตำแหน่งนั้น เราไม่รู้เหมือนกันก็หาทั้งสองหลังเลยเอาเสร็จปุ๊บเขาก็มาหา เจอวันที่หกที่เราบอกพอดี ไม่ไม่ใช่วันที่หกนะ หายมาหกวัน เพราะเพราะพี่หมิวบอกว่าไม่เกินไม่เกินหกวันหาเจอ
อ๋อ
อุ้ยเขาแบบอุ้ยขอบคุณมาก กุญแจบ้านกุญแจรถกี่คันอยู่นั้นหมด อยู่ในถุงแมส
อื
ทิ้งแมส
อ๋อ
มครับ
คือคือใช้แมสแล้วใส่ถุงใส่ถุงดันเอากุญแจรถกุญแจบ้านใส่ไปด้วย
ใช่
แล้วก็ไปมัดทิ้งอยู่ข้างถังขยะ
อืม
แต่ว่ามันดีดีที่ว่าไม่ได้ไม่ไม่เขาบอกเจอข้างๆถังขยะ นี่ดาวเสาร์
อืม
ถูกป่ะคะดาวเสาร์มีมฤตยูอีก แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็ไปหา เนี่ยคล้ายๆคล้ายๆกันเลยเนี่ย
อืมใช่ใช่
คล้ายๆคล้ายๆของวันนั้นที่ที่บอกเขาเนี่ยหมีก็เขียนแพทแพทแบบเนี้ยส่งมาให้เขาบอกว่าพี่ไปหาตามที่หนูบอก
แล้ว
เจอ
แล้วถ้าเสริมฮะอาจารย์ตรงที่รกๆอ่ะไอ้มีดาวเสียอาจจะแบบอยู่ในกล่องอะไรหรือเปล่าตรงกล่อง
ในกล่องเลยมีไหม
กล่องหรือเปล่าข้างหลัง
มีมี
เอ้ย
ที่เป็นกล่อง
ตั้งโต๊ะโต๊ะกล่อง
โต๊ะกล่องที่เป็นสี่เหลี่ยม
โต๊ะกล่อง
ใช่เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นมันเหมือนมันเป็นห้องเก็บของอะมันก็เลยแบบยัดทุกอย่างไว้ในนั้นหมดเลย
อ่า อืม อ๋ออาจจะแบบอยู่ในกล่องแล้วเป็น พ่อไปซ่อนอยู่นั่นนะ <laughs> ใส่
เหมือนเหมือนจัดเหมือนจัดเหมือนจัดบ้านอ่ะใช่ไหมเหมือนจัดบ้านยัดยัดเอาไว้อ่ะลอง
จัดบ้านอ่า
ใช่ใช่
ครับ
ไปดูดิ
ใช่
ในในกล่อง
ลองไปดูเพราะว่าสี่เหลี่ยมมันคือโต๊ะคือโต๊ะตรงกล่องสี่เหลี่ยมเออ
อืม ครับโต๊ะโต๊ะกล่อง
แต่ว่าตรงนั้นแม่รื้อออกมาหมดแล้วค่ะนะทุกกล่องทุก
อืม
เหรอ
อะไรคือไม่มีใช่
อ๋อ
แล้วไปหามรณะ
เหลือเหลือแค่ตรงมรณะ
มองนะ
ไปหามรณะแต่ถ้าห้าสิบห้าสิบนะพี่หมิวบอกก่อนเพราะว่าตอนคำถามแรกมันวินาศอริเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนมาก
อืม อืม
เพราะว่าวินาศอริดาวอังคารของพ่ออยู่ในวินาศไง มีคำถามไหมคะพัสดุที่ส่งมาเมื่อกี้คืออะไรคะ ใครส่งมา
อืม
อะไรลูก ถามแล้วต้องลงเวลาให้ด้วยนะคะ เพราะว่า พัสดุที่ส่งมาเมื่อกี้คืออะไรคะ ดูดูดูดิ
อืม
ของพี่หมิวมันมันรีเลย์ป่ะดูดูของหนูดิ พัสดุอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาไม่ได้ลงเวลา
เหมือนให้ให้
อันนี้มันไม่สามารถถามได้หรอกไอ้เรื่องพัสดุอะเพราะว่า
พัสดุคืออะไร
อ๋อให้ทายว่าในกล่องคืออะไรมัน
ไม่ มันไม่ได้หรอกมันไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้มันมันมันไม่ได้ลูก
ไม่ไม่ได้บอกไม่ได้บอกนะคะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้เพราะว่า ยามที่มันต้องอย่างเงี้ยอย่างของหายเนี่ยหาเจอไม่เจอ
ครับ
อะไรเงี้ยค่ะแต่ถามว่าพัสดุมันคืออะไรคะอย่างเงี้ยถ้าตัวเองไม่รู้แล้ว พี่หมิวจะรู้ได้ไง มันไม่มันแหม่
อ๋อนี่มาแล้วค่ะขายของออนไลน์อยู่จะฟังหรือเปล่า
โอเคหญิงก้อยนะ
ใช่
อ่ะพี่หมิวขออนุญาตลบนะคะเคสนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหญิงก้อยดูนะ ของวันนี้นะโลกเดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้อย่างอย่างเคสเนี้ยจะให้เราไปเสี่ยงทายจะอย่าไปทำนะเพราะว่ายังไงไม่มีทางถูกเด็ดขาด
เดี๋ยวเขากลับเดี๋ยวเขากลับ
ถ้าเกิดลูกดวงถามเราเข้ามาเราบอกว่าคำถามแบบนี้ขอผ่านนะอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าการที่เราจะไปเสี่ยงทายเฮ้ยในพัสดุไม่มีอะไรมันเป็นการแบบว่า
มันเหมือนลอง
มันเหมือนลองอ่ะ
เหมือนลองอ่า
เหมือนลอง
ใช่ค่ะ
ลองดู
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
เพราะยามพรายกระซิบเนี่ยจะจะไม่เหมือนจะไม่เหมือนวิชาอื่นนะถ้ายามไม่ตอบเนี่ยมันจะขึ้นเสียหมดเลย
อืม อืม
แล้วขึ้นเสียแบบอ่านไม่ได้เลย
อืม
อ่านไม่อ่านอ่านไม่ได้เลยจะอย่างเงี้ยเราเช็คได้ที่ตำแหน่งที่บ้านเขาถูกถูกไหม
อ๋อ
ลบจริงมีสิ่งสิ่งวางจริง
ค่ะ
ถูกถูกไหมคะ
ใช่
เราเช็คแบบนี้ได้เลยแต่ถ้ามันเป็นเกี่ยวกับอย่างกล่อง พี่หมิวไม่แนะนำ
อ๋อพี่หมิวคะที่พี่หมิวบอกว่าคนเออเจ้าของเคสมีบ้านสองหลังอย่างเงี้ยเราเช็คเขาได้ไหมคะว่าบ้านนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ไปหาบ้านที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ทางซ้ายอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
เออรู้สึกพี่หมิวพี่หมิวได้อธิบายเขาฟังอยู่ค่ะ
อ๋อ
ถามเขาอยู่ถามเขาอยู่เสร็จปุ๊บแล้วเขาบอกโอ้ยผมมีอีกหลังหนึ่งที่วางตรงนี้
อืม
อ๋อค่ะ
อืม
เราเช็คตรงนี้วิธีการหาของหายเช็คสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วางก่อนนะคะ
อืม
เพื่อความแม่นยำ อ่ะ โอเค